ใน FastStone Capture เนี่ยเราสามารถจะหมุนภาพได้ อย่างเช่นภาพที่ เอียงๆนะครับ เราก็สามารถจะ มาปรับให้มันตรงก็ได้ หรือภาพที่แสดงผลตรงอยู่เรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถจะ ปรับให้มันเอียงๆก็ได้นะครับ อาจจะต้องการความเท่หรือว่าความสวยงามความแปลกใหม่นะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ วิธีการจะหมุนภาพให้คลิกไปที่เมนู Edit แล้วก็คลิกไปที่ Rotate ก็จะมีตัวเลือกนะครับ Rotate left ก็คือหมุนไปทางด้านซ้าย Rotate right ก็หมุนไปทางด้านขวา Flip horizontally นะครับ ก็คือจะเป็นการพลิกภาพ ไปในแนวนอน Flip vertically นะครับ ก็จะเป็นการพลิกภาพไปในแนวตั้ง ส่วน rotate by any degree นะครับ ก็จะเป็นการ หมุนภาพ นะครับ แบบแมนนวลนั่นเองนะครับ ในที่นี้ก็จะเลือกเป็น rotate by any degree ก็จะปรากฏหน้าต่างแบบนี้นะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นภาพ ต้นฉบับนะครับ ส่วนด้านขวาก็คือภาพหลังจากที่ได้มีการหมุนเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการหมุนภาพนะครับก็ มาคลิกที่ปุ่มนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนไปมานะครับ ตามที่ต้องการจะให้ภาพนั้นหมุนไปทางซ้ายหรือว่าทางขวาจะหมุนมากหมุนน้อยตามองศานะครับ หรือจะมาคลิกที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ค่อยๆหมุนตามที่ต้องการ ต้องการจะให้กลับ เป็นค่าเริ่มต้น หรือว่าเป็นการรีเซ็ตสิ่งที่เราหมุนภาพก็คลิกไปที่ตรงนี้ครับภาพก็จะ กลับมาเหมือนต้นฉบับ ส่วน Auto Crop เนี่ย ก็จะเป็นการ ครอบตัดภาพให้เหลือเฉพาะภาพนะครับ อย่างเช่น เราหมุนไปแบบนี้ ถ้าเลือกไปที่ Auto Crop ก็จะเป็นการตัดในส่วนที่ ไม่ใช่รูปภาพออกนะครับ ให้เหลือ รูปภาพเต็มๆแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ เลือก Auto Crop ปุ๊บ มันก็จะมี ตัวเลือก Preserve Aspect Ratio นะครับ ตรงนี้ก็ เวลาที่เราได้เลือกไปแล้วเนี่ย มันก็จะรักษาอัตราส่วนของภาพ เอาไว้นะครับ ส่วน Full Screen Preview เมื่อเราคลิกไปแล้วก็จะแสดง ภาพแบบเต็มจอภาพแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นภาพขนาดใหญ่ คลิกปุ่ม close เพื่อกลับไปหน้าเดิมนะครับ หลังจากที่เราได้มีการ หมุนภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็คลิกปุ่มโอเค เราก็จะได้ภาพตามที่เราต้องการแล้วนะครับ